มื้อนี้หลามกบครับบ่เนี่ย พัดหลักเห็ดเรียบร้อยแล้วทำแหละเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องสิซับเรามานะ ทำความสะอาดก่อน พัดหลักกำลังซับครับนะ
โอ้เพิ่นไปอยู่บ้านดิจอยอ่ะ เอาเพิ่นนั่นเฮ็ดงานบ่ไหวบ่ที่เพราะเฮ็ดจังไดเพิ่น
พัดหลักซับแล้วก็จะยัดแล้วพี่น้อง
ฮะ
เอาครับเรียบเรียบร้อยแล้วครับเครื่องลงครับนี่ข่าตะไคร้
โอ้แม่นบ่
กระเทียมหอมพริก ลงไปครับพี่น้อง
เจ้าได้จักกระสอบเจ้าเฮ็ดหน้าปีเนี่ย
อืม
บ่โทรลงป่ามาที่มึง
โอ้ยยี่สิบกว่าสอบเจ้ากินสองสามเดือนก็เหมือนเอาตัว
อ่า นี่ลงไปครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้ครับ ใบกะเพราครับผักอีต้อยไทยบ้านเฮา
บ่
นี่ครับ ลงไป
ว่านั่นทีเจ้าคือว่าไปตลาดไปขาย
มานี่ครับ เกลือครับไม่ต้องใส่หลายครับ ใส่จากเพราะมันเป็นเค็มหูรู้สึกว่าเค็มมันเหลือ
เขาถือเท่าไหร่รถเท่าไหร่ร้อยสี่สิบบาทบ่
แล้วก็
ข้าวเหนียวบ่เจ้า
นี่ครับชูรสครับใส่หลายแซ่บหลายครับอันเนี้ย
โอ้
อืมใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้
อืม อันนี้
เอาไปลวกปะนี่
ผงแซ่บครับผงนัวใส่ลงไป
โอ้
นี่
เขาเจ้าคือหลายเถอะเจ้า
ใส่ลงไปครับพี่น้องอืม
จักไรนี่นะจักไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับคนครับบ่มีอย่างไร
สามไร
แซ่บๆครับพี่น้อง
เขาเจ้าเจ้ ยังเขาสูตรยังเขาอีเตี้ยสูตรอีเตี้ยเนี่ย
อ่ะ ไม่บกหูดลงไปครับ เออ
เอามันแข็งมันอยู่กับดินมัน
อืม คนให้เข้ากันครับพี่น้อง
เขาแข็ง ดินมันอยู่กับดินเนี่ยเราเทียกัน
ตายนั่นแล้วมึงเอานี่ไปลง
นี่ครับร้านกบร้านกบแซ่บๆครับหลำกบ อ่า
เนี่ยเนี่ยเขาปะโทษบ่
เรียบร้อยครับเดี๋ยวยัดปิด
เขาปะ มึงก็ไปทีมแจกแจกไปเนี่ย
ยัดครับ เอามานี่ต้องยัดครับ
อันโอซัว
ยัดแล้วก็จะไป
เรียกบ่เรียกกันแล้วแต่อันกันแจกไปซื้อละพักไหม
ย่างไฟ
ลูกพี่แล้วลงสส
ยัดเรียบร้อยครับ
พักไหนก่อน
พักเพื่อบ้านเมืองพักไม่อันเพิ่งเปิดบ่ได้ดอกอันบ่ได้พอยี่สิบคะแนนดอก
อ่ะ
แน่เลยครับเราไปเอาเนี่ย
นี่ก็ยัดนะครับอ่ะเดี๋ยว
บอกว่าเราบ่ให้ได้เลย
ปิด
ซัว
ยัดแล้วแล้วครับยัดบังเรียบร้อยแล้ว
เย็นเย็นบ่
มันนี่ก็ติด มันนี่ก็ติดล้ำนะครับอ่ะเนี่ยย่างไฟ ไฟนอนจังหน่อย
อารมณ์เหมือนกันบักนั้นอยู่ไสล่ะ
อืม
นี่อยู่แถวหลังเก่านี่
ที่ว่าใหญ่ไหม
อ่ะเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวไล่สดด้วย
รอกินนะพี่น้อง
กำลังไล่สดอยู่
อืม
โอ้ที่แรกอยู่ปทุมน่ะใหญ่ไหมทางนี้เดียว
เอาพอแล้ว อันนี้ได้พริกสองรอบแล้ว นอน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 
ว่าไอ้ยานิดไปเจ็ดเป็กเนี่ย
โอ้ฮ้อนนอนนอน โอ้ได้ที่แล้ว
มันถูกกว่าสิ
อ่ะสุกแล้วครับพี่น้อง
เออเนี่ยเนี่ยสุก
บ้านใหม่
อ่าบานนี้ครับเรียบร้อยแล้ว
บ่ กบกบเขาไงตัวบักไงเตี่ย
อ่า เรียบร้อยแล้วครับฮ้อนฮ้อน
อ๋อนี่เลย
โอ้บังกบหรือบังปลาบังปลาไหลพวกนี้
มีครับโอ้
อืม
หลามหลามหลาม
ไอห่วยเลยครับ
สุกปะ
เออแค่นี้แหละ
อยู่ เปื่อยเลยแล้ว ขอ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 
เอาอันนั้นเดี๋ยวมาเคาะ
บังที่สอง ขอ
หอมจ้ะ
อืม
หอมอ่ะนี่ละถ้าเครื่องมันได้อ่ะ
หอม
เฮาคันนี้คือออกดีจัง
อืม เนี่ยถ้าเครื่องมันได้พี่เจ้าของลูกปลาวันนั้นน่ะตะไคร้ยังสดๆอยู่
ของเพิ่นหมดแล้วติ
ยังเฉียวๆอยู่นะ
เฮ้ยเบิร์ดเนี่ยขอขอลงขอลง
ของแล้วมันใหม่ก็สุก
ก็ว่าแล้วเพิ่นขนตะทานนะไปของจึมขึ้นไปอัน
บ่ บังแต่บังมันไหนซื้อมันก็บ่สุกเด้
ครับแซ่บ แซ่บแซ่บมามามา ฮะ
พุ่นพุ่นกบขายบ่ออกว่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง
มา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ค่าสมัครสสนี่คนละหมื่น คือค่าสมัครเนี่ย
อืม โอ้งามอยู่งามอยู่
มามาครับหลามกบแซ่บ
เอาเอาก็นั่นเดี๋ยว
งามอยู่งามอยู่
เอาเก้าอี้นั่งนี่ก็ไปเลยมาเอา
เจ้าหมอตัว
เอามาเลย
เพิ่นปูสาดบ่เต็มบ่สมพ่อลุง
คนนั่ง
นั่นนี่
ยังเอา
คนนั่ง
หลามกบครับแซ่บแซ่บ
นี่เดี๋ยวไปหา
อืม
แล้วแล้วอันดับที่เท่าไหร่ก่อน
เออดีอยู่
ท่านนี่เดี๋ยวเบอร์
แล้วเบอร์หาสิบหก
อ๋อ โหเราลงปฏิริษี
อืม
บ่อ่ะ
กินหลายคักเนาะ
โอ้นี่บ่
นี่ก็เสียตัวเดียว คือแล้วไปหาซอยเล่าสิดอกอ่ะเพราะ อันนี้ลูกพี่นี่โทรไปตอนนี้แล้ว เอาเนี่ยเราเราเป็นคนมักมวนนะสนุกสนาน เออลูกพี่ผมส่งไปแล้วลูกพี่ เนี่ย ตัด
มาครับพี่น้อง
ปาตลีเลยเพิ่นน่ะยังสิได้บ่ได้กันแล้วแต่เพิ่นถ้าเพิ่นได้ก็ก็ดีแต่ว่า
หลามกบแซ่บๆน้ำกัน แซ่บคักแซ่บเนี่ย
สิได้ยากอยู่ดอก
อืม
เอามาคลิปนี้เด้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
หัวหัวหน้าพรรคอ่ะ
เมียนี่เนี่ยนี่นี่คือหัวหน้าพรรค
subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้พี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไป
เขาเป็นเจ้าของรถทัวร์บุษราคัมดังที่สุดอยู่อยู่ภาคอีสานนี่เนี่ย
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ